สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับโอ้โห
ครับพี่สวัสดี
ต้องบอกว่าเรากลับมาเจอกันนะฮะ
ครับผม
ตั้งไว้ทำพระแสงอะไรครับผม
<laughs> แอบกันภาพไม่สวย
นะฮะ รายการเรา real time ครับ ต้องบอกว่าเป็นรายการสดนะฮะ แล้วก็เรื่องของเรื่องเนี่ย กาแฟเปล่าๆ ตั้งไว้หาพระแสงอะไรครับผม
เพิ่งกินหมดเมื่อกี้
ครับผมนะฮะ คุณปรับขึ้นมาหน่อยนะฮะ
ได้ค่ะ
เดี๋ยวคุณจะกลายเป็นคนชั้นล่างนะฮะขึ้น
เฮ้ย
นี่ฮะ
มันแทงมันใช่สูงมันขอบ
สูง รายการสดครับ เราต้องบอกกับคุณผู้ชมว่ารายการเราสดจริงใจ
ไม่ใช่มันสูงขอบมันชนเลยเมื่อกี้ปัก มันต้อง
ผมเป็นคนชั้นสองครับผม ลงมาแล้ว อันนี้นี่รายการเราสดใช่ไหมอย่างนี้
สด อันนี้สด
เน่เน่
ว่าไง
ไปเจอเราชั้นหนึ่งนะ น่ารักอ่ะ เป็นน่ารักเดียวสนุกดีใจชอบเน่เน่เน่ซื้อของก่อนนะเดี๋ยวไปเจอเราชั้นจี
ไปเล่นตรงนู้นนะ
เจ๊เดี๋ยวเจอกันชั้นจีเดี๋ยวเจอกัน
ไปเล่นตรงนู้นไป
พอนั่งอย่างนี้นะเหมือนอะไรบ้างมอไซค์เนี่ยหรอวะแล้วมันมี
ทำไม
เนี่ยเขามีล้อข้างๆอ่ะมีที่นั่งข้างๆไง
อ๋อมอเตอร์ไซค์พ่วงเหรอ นี่มีนั่งข้างๆอ่ะ
อันนี้เสีย self นะเสีย self คุณผู้ชมอาจไม่ทราบทีมงานกระซิบมา
ว่า
เมื่อไหร่จะเปลี่ยนมุกสักทีหนึ่ง อันนี้ถือว่าดูถูกนะฮะเจอในศาลนะผม อ่ะกลับมาแล้วนะฮะก็
ครับ
3 ทุ่มถึง4 ทุ่มนะฮะหน้าที่ของเนวัดดาวนะฮะแล้วก็เสิร์ชนั่นเองนะฮะก็ผ่านปีใหม่มาเร็วเนาะแป๊บเดียว15
ครับผม
วันละ
5 วันแป๊บเดียวเช็คออกแล้ว
เกลียด
ออกแล้วครับ
ดูปากเสิร์ชนะฮะเกลียดครับ
ไม่ออกเหรอ
ทำงานด้วยกันแต่ออกก่อนครับผม มันสองมาตรฐานนะฮะ
ออกตั้งแต่เมื่อวานแล้ว
ต้องบอกเลยฮะว่าเรื่องนี้บางทีเราต้องข้ามผ่านแต่ในใจผมมันผ่านไม่ได้มันต้องตีแผ่ครับผมทำไมถึงได้ก่อนนะฮะ
ก็ร้อนเงิน <laughs> บอกพี่เช็คผมต้องเป๊ะนะ
แล้วผมไม่ร้อนเลยฮะ
พี่ไม่ร้อนงานพี่เยอะ
โอ้โห อย่าให้พูดนะฮะเอางี้ดีกว่าเราทำงานด้วยใจ
ครับ
เงินว่ากันอีกทีหนึ่งแต่ถ้าไม่
ใช่ ถ้าได้ก็ดี
ก็ดีใช่ใช่ใช่ก็ต้องบอกว่าผ่านปีใหม่มาเนี่ยก็อยู่ในช่วงเทศกาล
ครับ
วันเด็กก็เพิ่งจะผ่านไปเนไปเที่ยวไหนมาบ้าง
ใช่ ไปเที่ยวไหนอะอายุก็ไม่ใช่เด็กแล้วอะ
ไม่ใช่ อย่าหาว่าอะไรนะเนมีความทรงจำเกี่ยวกับการไปเที่ยววันเด็กไหม
ไม่ค่อยมีนะก็อย่างที่ผมบอกว่าพ่อแม่ผมเสียไง ผมก็อยู่ของผมมาผมก็ไม่
เอา อันนี้อย่าหาพี่ลบหลู่นะ
ค่อยได้ไปเที่ยว ครับ
ผมเสียเนี่ยลองไปดูตามพวกแผนก
ฮ่า
ยาสระผมครีมนวดเนี่ยลองดูว่าผมชี้ฟูผมเสียผมดัดผมแห้งถามเข้าไป
เดี๋ยวถ้าต่อไปนี้เขาเล่นมุกแบบนี้อีกนะ
มีแพง
รถยางแตก
นะฮะก็เรียกว่าช่วงเดือนมกราคมนะมันมีช่วงเทศกาลที่มันสำคัญเยอะอย่างปีใหม่ฮะ
ครับ
วันเด็กพรุ่งนี้วันครู
อุ้ยอุ้ย โธ่พี่
ระเบิดอุปกรณ์นะจริงๆนะ
โอ้แต่ช่วงนี้เขาแชร์กันเยอะมากเลยนะ
เงินเดือนพิธีกรคนละ 4-5 แสนแต่ว่าอุปกรณ์ไม่ยอมเปลี่ยนเซ็งตรงนี้จริง จริง
วันครูเขาแชร์ตอนนี้เน็ตแชร์กันเต็มเลยนะ
ทำไมอ่ะ
ครูสวยครูหล่อโอ้โหผมก็เห็นเต็มเลย
มันก็เหมือนช่วงอะไรนะ ทหารหล่อบอกด้วยอันนี้เหมือนกันเหรอครูสวยบอกด้วยเหรอ
ใช่แล้วมีก่อนหน้านั้นใช่มีครูสวยครูหล่อกันเต็มไปหมดเลย
เหรอนะฮะก็ถือว่าเป็นโอกาสดีครับถือว่าหลายๆคนอาจจะคิดถึงคุณครูก็ใช้เวลาอาจจะว่างๆช่วงเช้าไปไหว้คุณครูก่อน
เอ๊ะพรุ่งนี้วันครูโรงเรียนเปิดไหม
เปิดบางที่ก็เปิดอยู่เปิดมาไหว้ครูไง
ถามงั้นแหละเพราะคงจะไม่ได้ไปหาครูคงไม่อยากเจอหน้าแล้วเท่าไหร่ <laughs> ครูคงบอกเนไม่เป็นไรกลับบ้านเลยลูก
แรงตรงนี้แหละนะฮะแล้วก็เดี๋ยวช่วงปลายเดือนหรือต้นเดือนหน้าก็เป็นช่วงตรุษจีนอีกแล้ว
ครับ
เนมีที่ผูกพันกับความเป็นจีนไหม แต่องค์ตะเอียได้ไหม
หน้าผมเหมือนคนจีนเหรอ
ฮะ
หน้าผมเหมือนคนจีนตรงไหน
ไม่เผื่อมีญาติไกลๆไงเป็นแบบคนไม่มีเหรอแล้วเคยได้ไตเอียไหมอยากรู้
ไม่มี
ไตเอียหรือว่าอังปงอังเปาเหรอ
ไม่เคย ใช่ใช่
ได้ข่าวมาผู้บริหารจัดให้ คนละ 20,000 บอกเลยจริงๆนี่เป็นการคอมมิชเมนต์ผ่านรายการนะฮะถ้าผู้บริหารไม่ให้ก็
ถ้าไม่จริงผมเอาที่พี่5,000พอ จบนะ โอเค
ทุกอย่างอยู่ที่ไหนไหม
ทำไม
อยู่ที่พรุ่งนี้
ทำไม
จริงๆพี่ฝากความหวังเอาไว้อยู่ที่พรุ่งนี้
ทำไมวะ
10 งวดเจ๊งทุกงวด จริงๆ
อุ้ย
พรุ่งนี้
หวยออกใช่ไหม เฮ้ยเขาบอกตอนนี้มีเลขดังแพร่เน็ตเลขอะไรวะ
เลขดังบางที่บอกว่า
หนึ่งอะไรวะ
ไม่ใช่เลขดังบางที่บอกได้ไหมจ่ายครึ่งเดียวดูเจ๊งตรงนี้เลย ดูเจ๊งตรงนี้แหละ ใช่ไหม
จ่ายครึ่งเดียวไม่ว่าวัดแทงไปถ้าถูกก็ไม่ว่าเลยใช่ไหม
อยากรู้ไหม เอางี้เดี๋ยวคุณผู้ชมจะหาว่า
คุณผู้ชม
ผมโกหก ฉันบอกแกเลยนี่คุณไม่ใช่นี่ แกดูมันสิ นี่มาดูมันหน้าด้านส่งมาคุณผู้ชมขอส่วนตัวนิดนึงที่ต่างว่ายังไม่เข้ารายการด้วยกันนี่ ไม่ใช่นี่ค้างเดิมดูโจรไปเนี่ย แพงเยอะนะ เขาฝากมานี่ดู
อีกหน่อยเดียวจ่ายค่างวดผมได้อะ
นี่ดูมันหน้าด้านบอก ดูมันดิดูมันดิ ดูมันดิแล้วเวลาเราเสียนะไม่จ่ายครึ่งนะจ่ายเต็ม
จ่ายเต็มแต่
สิ่งนี้
ที่สำคัญอ่ะ
ฮะ
ต่อให้จ่ายครึ่งก็ได้ถ้าถูกแต่ไม่
ต้องย้ำนะฮะอันนี้เราพูดถึงเรื่องราวของ
ถูกด้วย
การซื้อหุ้นนะครับผมไม่ได้เกี่ยวกับการพนันเลยเป็นเรื่องของการซื้อหุ้นนะฮะ
ครับผม ครับผม แม่
นะถูกไหมหุ้น เหนื่อยนะเนี่ย นะฮะอ่ะเราทักทายกันได้ครับผ่านทาง SMS 4642220 นะฮะอยากจะฝากอะไรถึงดังเอ้ยชื่ออะไรนะ
ถึงดัง
เมื่อกี้พูดอะไรดังวะดังมาจากไหนวะ
ถึงดังนี่ขนาดเป็นพิธีกรคู่กันยังเรียกชื่อผิดเลยเนี่ยถึงดังดังไหนเนี่ย
ไม่ใช่วันนี้สัมภาษณ์ทั้งวันเลย
ใคร
กลางวันสัมภาษณ์ต่อนันทวัฒน์แล้วก็เมื่อกี้สัมภาษณ์พี่อู๋ธนาธร
โอ้โห
โอ้ปวดหัวมากมาเจอแกอีกวันนี้ ฮะ แซวอะไรข้างหลัง เสียเซลล์นะ อ๋อโอเคได้ SMS ครับ 464220 นะฮะแล้วก็ Facebook ของเนเข้ามา
ครับผม
เดี๋ยวช่วงเบรก3เราจะได้ตอบคำถามกันหยิบหน้าเฟซมาตอบกัน
ครับ
แต่เบรกนี้เราจะอัปเดต status ของเน
ครับ
เนอัปเดตหลายๆอย่างแหละแต่ว่านี่เราดึงมาเรื่องของความสตรอเบอรี่
ครับผม
ความสดใสไวปิ๊งฟุ้งฟิงมุ้งมิ้งของแฟน
ครับผม
ฮิวโก้ชอบเหรอ
ชอบ
คิตตี้ Hello Kitty เนี่ยนะแล้วเคยคิดไหมว่าถ้าเรามีรถเรามีบ้านเนี่ยสักวันหนึ่ง ไอความนิยมหรือว่าความ popular ของคิตตี้จะเข้ามาเยือนตัวเอง เคยคิดไหม
ข้าวไม่ตายดีกว่า
<laughs> เดี๋ยวก่อนรถกับบ้านเนี่ย
พี่ลองคิดสภาพนะว่าถ้าสมมติว่าพี่เจอผมเนี่ยหน้าผับเงี้ยผมยืนอยู่ตรงรถผม
อ่ะ
ยืนทำอะไรก็แล้วแต่ตรงรถผมยืนเข้มๆอย่างเงี้ย พอถึงเวลาพี่ยืนตรงนี้ผมจะเปิดประตูขึ้นรถเปิดมาปุ๊บแม่งคิตตี้เต็มรถอย่างเงี้ย
จะขึ้นรถจะ ชม พูดูดี
ภาพที่พี่คิดตอนแรกคืออะไร มันไม่เหมาะกัน
ตอแหลมาก
มันไม่เข้ากับเบ้าหน้าไม่เข้าสปีชีหน้าเลยอ่ะ
ตอแหลมาก อันนี้คืออะไรบ้างมีอะไรบ้าง
ก็มีหมอนมีอะไรพวกนี้หลายๆอย่างเหรอ
อันนี้คืออยู่ในห้องนอนหรือว่าอยู่ในรถ
ตอนนี้เอาไปอยู่ในรถหมดแล้ว ผมก็ไม่เข้าใจแม้กระทั่งหวีผมอะ แม้กระทั่งหวีมึงเอามาใส่เก๊ะหน้ารถ
ฮิวโก้ชอบมานานยัง
ก็น่าจะนานแล้วแหละ
เหรอ
น่าจะนานแล้วแต่ พอมอสมเพิ่งเข้าผมตอนนี้แหละ ตอนที่ผมบอกว่าเดี๋ยวจะไปซื้อแมนยูมาติดพอผมบอกว่าจะซื้อแมนยูปุ๊บมันแซงเลยปั๊บไปสำเพ็งซื้อกลับมาทันทีเลย
แล้วเปลี่ยนได้ไหมถ้าเราจะเปลี่ยนเป็นแมนยูได้ไหม
ตายดิ
โอกาสจะมีไหม
ไม่มีหรอก ก็เลยว่ายกมือไหว้จริงขอร้องทำอะไรทำไปแต่อย่ามายุ่งกับรอบรถกู แล้วเขาก็บอกว่าเนี่ยกำลังจะซื้อไปกรอบป้ายทะเบียนเป็นรูปคิตตี้บอก
อ๋อ
stop ความคิดนั้นเดี๋ยวนี้ พอรถ
stop ได้อะ stop ได้เหรอ
คือขอ
ถ้าเขาจะทำสักอย่าง stop ได้เหรอถามดิถ้าวันหนึ่งไปซื้อติดจะกล้าเปลี่ยนไหม
ก็บอกเอาไปเลยขอกู50,000เดี๋ยวกูไปดาวน์ใหม่ ที่ส่งมาจะให้หมดเลย
<laughs> แหมเราก็ยอมเป็นความสุขของเขาถูกป่ะ
ก็เป็นความสุขได้แต่
วัน
พี่ลองคิดถึงผมด้วย
อะไรมีขึ้นมาเนี่ยฮิ้วขึ้นมาเนี่ย ครึ่งหนึ่งคิตตี้ครึ่งหนึ่งแมนยูก็ได้ได้ไหม
ไม่ไหว
ธนิการแก้วสิงห์นี่คือฮิวโก้ป่ะ
ใช่
อ๋อเหรอ
มันจะแหวกไป
ก็ส่วนใหญ่ใครขับ
ก็ผมครับ
แกก็ฝั่งแมนยูไปไอ้ฝั่งซ้ายฮิวโก้นั่งก็เป็นฝั่งคิตตี้ใช่ปะ
มันจะทุเรศไปไหม
ทำไมอ่ะ
ครึ่งหนึ่งแดงครึ่งหนึ่งชมพูก็ให้ปล่อยเขาไปเลยก็ยกให้เขาไป
แกต้องระวังนะ
ทำไม
เดี๋ยวเนี่ย ฟ้ากำลังโตจับแต่งคิตตี้
โอ้โหมีทะเลาะกันบ้านแตกแล้ว
นะฮะ
อย่านะ
คือต้องบอกว่าเป็นความชอบส่วนบุคคลเนาะเพียงแต่ว่าบางครั้งเนี่ยถ้ามีอำนาจอยู่ในมือมี power คนที่อยู่รอบข้างต้องยอมจำนนถูกไหม พี่เคยใส่เหมือนกัน เคยใส่พวกเนี้ยแต่เป็นโดเรมอนน่ารักเลยแหละคือแบบพอเราลงจากรถนะคือพี่เคยใส่ปลอกโดเรมอนนะทั้งในส่วนของเบาะรถอย่างเงี้ยพอลงมารถสวัสดีครับคือเจอเพื่อนสวัสดีครับ แล้วก็ใส่ด้วยโลกมันต้องหวานตามที่เราอยู่กับมัน
ไม่ดูไหวไม่
สวัสดีครับ
ดูอายุเลยไม่
จริง
ไม่ดูอายุอานามเลย
หรือว่าเราจะแบบเราไปรับขับรถไปหาเพื่อนเนี่ยเพื่อนจะติดรถไปสวัสดีครับเชิญครับเราต้องสดใสตามซีซั่นของ
ผมเป็นคนแรกที่จะเลิกคบกับพี่
อายเตรียมกันนะ
โอ้
อ่ะก็เป็นความชอบส่วนตัวแล้วกันหรือว่าอาจจะเป็นของบ้านอย่างในบ้านเนี่ยมีอะไรที่มันเกี่ยวข้องกับคิตตี้ไหมห้องนอน
ก่อนหน้านี้ไงก่อนหน้านี้เป็นภาพปูที่นอน
เป็นคิตตี้มา
คิตตี้ผมก็แกล้งเอาข้าวขึ้นไปกินบนที่นอนข้าวหกเอา ไอติมกินบนที่นอนให้ไอติมหกเล่นอะไรอย่างเงี้ยแล้วผมก็เปลี่ยนไปซื้อแมนยูมาเปลี่ยน
โอ้ ก็เป็นความชอบส่วนตัวตกลงกันไหมว่าเฮ้ยวันจันทร์อังคารพุธเป็นคิตตี้พฤหัสถึงอะไรเงี้ยว่าไป
มันจะลำบากก็ปล่อยเขาไปเถอะเขาอยากได้ก็ต้องยอมมันต้องยอมอ่ะ
ยอมไปนะฮะอ่ะถ้าใครมีแนวโน้มหรือว่าชอบแบบนี้ก็แนะนำมาแล้วกันหรือว่ามีทางออกที่ดีให้กับเน
พอบอกว่าให้เปลี่ยนไม่เอาคิตตี้มันบอกไม่เป็นไรเปลี่ยนก็เปลี่ยนไปงั้นเวลาไปไหนเธอก็ขับรถไปฉันนั่งแท็กซี่ตาม ก็ต้องยอมอ่ะใช่ไหม
จริงนะฮะอ่ะก็ถือว่าเป็นสิ่งที่มาอัปเดตกันนะฮะกับหน้าเฟซของเนนะฮะเกี่ยวกับเรื่องของการแต่งรถนะเดี๋ยวเบรกหน้านะฮะเราจะคุยถึง
ครับ
เรื่องของมนุษย์กล้อง
ไอ้พวกเนี้ย
โอ้ เยอะอยู่เหมือนกันแล้วก็ต้องบอก
บางทีดูแล้วบางทีมันก็หมั่นไส้อ่ะมันจริงๆนะบางที
บางทีมันก็
มันก็เกินไปอ่ะ จ้องแต่ไม่มีอะไรทำเลยจ้องแต่จับผิดคนจ้องแต่นู่นนี่นั่นนู่นนี่นั่น
ไร้สาระ นะฮะอ่ะเดี๋ยวเบรกหน้าเรามาอัปเดตกันต่อฮะกับเนวัดดาวออนทีวีครับ
ครับผม